Audio Jungle. Audio Jungle.
การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ นักเรียนโรงเรียนไทรโยคใหญ่ได้เข้าร่วมโครงการ โดยจำแนกออกเป็น ด้านวิถีคนดี ด้านคุณธรรมนำชีวิต ด้านหนึ่งนักเรียนหนึ่งอาชีพ และด้านจิตอาสาด้วยหัวใจ โดยโรงเรียนไทรโยคใหญ่มีวิธีการปฏิบัติที่ดี Best Practice ในเรื่องการส่งเสริมทักษะอาชีพ โรงเรียนไทรโยคใหญ่ดำเนินการตามการจัดการศึกษา ตามแนวพระบรมราโชบาย รัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติดังนี้ นักเรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง นักเรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม นักเรียนมีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านการบริหารจัดการ ศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหา และความต้องการในการพัฒนา เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ปี 2564 ถึงปี 2567 แผนงาน โครงการ แผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา และหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อกำหนดเป้าหมาย เพิ่มขึ้นร้อยละ 3 ทุกกลุ่มสาระ มีปฏิทิน กำกับการดำเนินงาน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ มีแผนการนิเทศภายใน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการนิเทศ กำกับ ติดตามผล มีตารางเรียนที่ยืดหยุ่น เอื้อต่อการออกแบบการเรียนรู้ ทั้งในและนอกห้องเรียน และนำผลจากการประเมิน รวมถึงข้อเสนอแนะจากการนิเทศ ทุกระดับชั้นมาพัฒนา ปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาการสอนให้ดียิ่งขึ้น งานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนไทรโยคใหญ่ มีการวางแผนออกแบบกิจกรรม และดำเนินงานตามแผนที่เกิดจากการมีส่วนร่วม ใช้ผลการประเมิน และการดำเนินงานที่ผ่านมา เป็นฐานในการพัฒนา ตรวจสอบผลการดำเนินงาน และปรับปรุงแก้ไขงานให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สร้างความรู้ ความเข้าใจ และความตระหนักในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ครูจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้สื่อเทคโนโลยีในการสอน ติดตาม ตรวจสอบ ช่วยเหลือนักเรียน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหารายบุคคล โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อส่งเสริมและแก้ปัญหา สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมีการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบ นิเทศงาน และรายงานความก้าวหน้าของงานเป็นระยะ อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น โรงเรียนไทรโยคใหญ่ ประกาศนโยบายปีการศึกษา 2566 เป็นปีปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ให้ครูผู้ปกครองทราบ และมีส่วนร่วมในการดำเนินงานแก้ไขปัญหา นักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ซึ่งได้วิเคราะห์สภาพปัญหาสาเหตุ เพื่อเป็นข้อมูลนักเรียนที่มีปัญหาการอ่านการเขียนของนักเรียนทุกระดับชั้น เป็นรายบุคคล เพื่อให้ครูจัดทำแผนพัฒนาและซ่อมเสริมที่เหมาะกับสภาพ โดยประสานความร่วมมือระหว่างครูภาษาไทย และครูผู้สอนกลุ่มสาระอื่น ด้วยกระบวนการ PLC ทั้งยังดำเนินงานโครงการแก้ปัญหาการอ่านการเขียนของนักเรียน โดยดำเนินงานโครงการรักการอ่าน โรงเรียนจัดกิจกรรมการอ่าน โดยครูประจำชั้นทุกคน มีส่วนร่วมในการรับผิดชอบ แก้ไขปัญหาการอ่านการเขียนของนักเรียนซึ่งในปีการศึกษา 2566 มีกิจกรรมที่พัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน เช่น กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ กิจกรรมการเขียนตามคำบอก กิจกรรมพัฒนาทักษะทางภาษาไทย นักเรียนได้ฝึกทักษะทั้งพูด อ่าน เขียน และคิด โดยปฏิบัติอย่างทั่วถึงและเพียงพอ จัดการเรียนการสอนภาษาไทย ด้วยเทคนิค วิธีสอน และสื่อที่เหมาะสม สอดคล้องกับการพัฒนานักเรียนแต่ละกลุ่มเป้าหมาย ทั้งยังเสริมสร้างนิสัยรักการอ่านการเขียน และการแสวงหาความรู้อย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถพิเศษ ด้านภาษาไทย ทั้งเป็นกลุ่มและรายบุคคล โดยผลการทดสอบอ่านเขียนอยู่ในระดับดีขึ้นไป กลไกการดูแลในสถานศึกษา โรงเรียนมีการป้องกันและแก้ไขอุบัติเหตุ อุบัติภัย ปัญหาสังคม ปัญหาทางสุขภาพอนามัยของนักเรียนดังนี้ เครื่องเล่นในสนามเด็กเล่น สนามกีฬา ทุกชิ้นมีความแข็งแรง ไม่ผุกร่อน ภายในโรงเรียนไม่มีบริเวณใดที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ สายไฟและปลั๊กไฟอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ห่างจากมือเด็ก ห้องน้ำไม่อยู่ในมุมเปลี่ยว โรงเรียนมีระบบรับส่งเด็กนักเรียนกับผู้ปกครอง เพื่อความปลอดภัย ภายในห้องเรียนกำหนดให้มีการเปิดประตูหน้าต่างอยู่เสมอ ครูทำหน้าที่ในการรับเรื่องและคอยให้ความช่วยเหลือ ครูจะรับฟังและแก้ไขปัญหาให้เด็กๆได้ดี มีกิจกรรมที่เน้นให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมอย่างสม่ำเสมอ ทั้งการมีส่วนร่วมในการดูแลเด็กและการสร้างระบบความปลอดภัยในโรงเรียน การจัดการศึกษาประถมวัย มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องเรียน ห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบ และปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเทได้สะดวก ไม่มีเสียงดังรบกวน มีพื้นที่เพียงพอต่อการปฏิบัติกิจกรรมทั้งรายบุคคล กลุ่มย่อย และกลุ่มใหญ่ ห้องเรียนมีมุมประสบการณ์อย่างน้อย 4 มุม จัดแสดงผลงานของเด็กประถมวัย ที่เก็บแฟ้มผลงาน เครื่องใช้ส่วนตัวของเด็กและครู จัดป้ายนิเทศ มุมประสบการณ์ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้สถานการณ์ปัจจุบัน การวัดและประเมินผล สอดคล้องกับจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ เครื่องมือวัดเหมาะสมกับวัยของเด็ก มีการประเมินพัฒนาการครบทุกด้าน ตามสภาพจริงโดยใช้วิธีการและเครื่องมืออย่างหลากหลาย มีเกณฑ์การประเมินพัฒนาการที่ชัดเจน มีการสรุปผลการประเมินพัฒนาการ พ่อแม่ผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการประเมินพัฒนาการ ครูทำวิจัยในชั้นเรียนสม่ำเสมอ และเป็นปัจจุบัน นำผลการวิจัยในชั้นเรียนมาแก้ไข พัฒนา และนำผลการจัดการเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จ มาพัฒนาเป็นการจัดการเรียนรู้ที่ดี โรงเรียนไทรโยคใหญ่ ขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ขอบคุณค่ะ